สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ก็ต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาสู่รายการเล่าความหลังกับหนังศรีโต โดยผมหนังศรีโตซ้อศรีพัฒน์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบรรยากาศของโรงหนัง ในสมัยก่อน นะครับ ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอ่อถ้าใครเกิดและก็เติบโตอยู่ในช่วงเวลานั้นคงจะจำบรรยากาศของโรงหนังได้ดี เพราะโรงหนังเนี่ยถือว่าเป็นสถานบันเทิง ที่ราคาถูกกว่าเพื่อน แล้วก็เป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นสมัยนั้นครับรวมไปถึงคนทำงานคนกลางคน ที่จะไปเสพความสุขโดยการ ดูภาพยนตร์ สมัยนั้นโรงหนังเนี่ยถือว่าบูมมากครับ โดยเฉพาะจังหวัดที่ผมอาศัยอยู่คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมือง ที่เขาเรียกว่าบ้านดอนนี่ครับท่านผู้ฟังครับ ก็จะจะมีโรงหนังอยู่ประมาณ หกเจ็ด โรงในขณะนั้นนะครับ หลายตั้งแต่โรงหนังพาราไดซ์หรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกวิกพาราไดซ์ วิกโอเดียน วิกอุดมรัตน์ วิกรัตนพร วิกโคลิเซียม วิกลิโด วิกธนวัฒน์ นะครับ และก็สมัยนั้นเนี่ย โรงหนังก็จะมี เขาเรียกว่า character ในการใช้หนังเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน บางโรงหนังเนี่ยก็จะเน้นใช้หนังอินเดีย เช่นสมัยก่อนเนี่ยกับ ตอนที่ผมมาอยู่ อยู่ชั้นประถมมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ย โรงหนังรัตนาภรณ์เนี่ยก็จะใช้หนังอินเดีย นะครับหนังอินเดียมาก ลองมาจากรัตนาภรณ์ก็อุดมรัตน์ นะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย จะไม่ใช้เสียงในฟิล์ม อ่า จะเขาเรียกว่า ถ้าเป็นหนังไทยเนี่ย จะเป็นเสียงในฟิล์มพากมาจากกรุงเทพ นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นหนังจีนหนังอินเดียหนังฝรั่ง ก็จะ ใช้นักพากย์ท้องถิ่น สมัยนั้นผมจำได้ครับถ้าเป็นหนังอินเดียเนี่ย ข่าวใช้ ตามรัตนาภรณ์ตามอุดมรัตน์เนี่ยก็จะมีนักพากย์อยู่ประจำ ก็คือ ก็จะบอกว่าให้เสียงโดยสิริชัยอมรวดีหนุ่ย ผมก็เข้าใจผิดอยู่ตั้งนานกับว่า นักพากย์สามคนคือชื่อ สิริชัยคนหนึ่งชื่ออมราวดีคนหนึ่งชื่อหนุ่ยคนหนึ่ง ผมเพิ่งมารู้ความจริงเมื่อไม่กี่ปีนะครับได้มีโอกาสคุยกับนักพากย์รุ่นเก่า ก็บอกว่าจริงๆแล้วสิริชัยกับหนุ่ยนี่คนเดียวกัน คือสิริชัยนี่ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยครับ แต่แกพาไปไหว้ร่างอมราวดีซึ่งเป็นคนพากผู้ยิ่งพากกูแกเนี่ย ก็เข้าใจผิดนะครับ ทีนี้พอไปถึงนั่งจีนเนี่ย นั่งจีนเนี่ยจะใช้ อยู่ ช่องสามโรง นะครับนั่งจีนเนี่ย ก็มีพาราไดนี่ใช้นั่งจีนประจำอ่าโอเดียน โคริเซียม นะครับ แล้วก็จะนี่นักพากย์ประจำโรงนะครับนักพากย์ประจำโรง ถ้าเป็นของ อ่า พาราไดเนี่ย นักพากย์ที่พากย์ประจำเลยคือ เทวพรนันทกา เทวพรนันทกานี่ปัจจุบันโดยเฉพาะเทวพรนี่ครับปัจจุบันก็ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ยังมีชีวิตอยู่ แต่นันทกาคนที่พากูแกนี่ผมไม่แน่ใจ นั่นผากนั่งจีน แต่ถ้านั่งจีนมาเข้าโอเดียนเนี่ย คนที่พาให้กับโอเดียน คือสิ่งทองสี่วัน อ่า สิ่งทองสี่วันหรือบางทีก็กันนิกาอัมมารา นะครับ แต่ถ้าเป็น นั่งฝรั่งนี่ครับ นั่งฝรั่งนี่ส่วนใหญ่สมัยนั้นนี่จะข้าวหมากที่วิกธนวัฒน์ วิกธนวัฒน์เนี่ยเขาจะใช้นั่งฝรั่งเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีนักพากย์ คือชัยนาทกนกอ่อนอ่า พากย์ประจำพากย์สด นะครับส่วนลีโดเนี่ยจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็น นั่งไทยเป็นปืนลักเลยลีโดเนี่ยครับ สมัยก่อนนี่ลีโดตอนเปิดไม่ไม่จะบูมหมาเพราะข้างหลังเนี่ยจะเป็นลานสเก็ต นะครับถ้าไม่ผมวัยรุ่นนี่แล้วก็ ไปก่อนเลยนั่งเราจะเข้าไปลานสเก็ตก่อน ลานสเก็ตนี่คือเข้าไปได้นะครับแต่ในลานเนี่ยต้องเสียเบียร์ถ้าเข้าไปเล่นในลานเนี่ยเช้าสเก็ต แล้วก็เสียขาเข้าไปแต่ว่าถ้าเราเราเข้าไปในห้องห้องสเก็ตนั้นแต่เราไม่ได้เข้าไปในลานเราก็ไปนั่งเล่ เจ้าเจ้าวัยรุ่นมาเล่นสเก็ตเต็มเม็ดแล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเลยนั่งอ่าซึ่งซึ่งโรงนั่งเนี่ยจะอยู่ชั้นสองลานสเก็ตอยู่ชั้นล่าง นะครับซึ่งนักพากย์เนี่ย ที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหมดเนี่ยครับ อ่าส่วนใหญ่เป็นนักพากย์รุ่นผีพี่นะ โบนี่เนี่ยเป็นนักพากย์ ก้น อาจารย์โต๊ะที่ว่าตอนนี้ผากอยู่ข้องทีมพันธมิตร ตอนสมัยสมัยนี้โบนนั้นผากตอนนี้ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยอาจารย์โต๊ะคงจะเริ่มผาก แต่ยังเป็นเด็กๆอยู่ในวงการนั่ง นะครับอาจารย์อาจารย์โต๊ะเนี่ยผากอยู่ที่หัดเย้ยใช่ชื่อว่ากองฝ่า อ่า แล้วพวกนี้เนี่ยครับเขาจะผากเนี่ย และก้อนนี่ก็จะผากสดถูกรอบนะ แต่ลั่งๆมาเนี่ยจะผากอัดเทปไป คือจะผากสดรอบแรก บางทีรอบซ่อง ซึ่งนั่งเนี่ยครับถ้านั่งข้าวไม่เนี่ยเขาจะไม่ข้าวรอบธรรมดานะครับสมัยก่อนเนี่ย ข้าวรอบมิกไน รอบมิกไนคือตีสิบครึ่งครับตีสิบครึ่งกลางคืน ถ้าเป็นนั่งเชิญลงสมัยก่อนจำได้วัดรอบมิกไนนี่แน่นไม่มีตีหนังเลย ต้องมีเก้าอี้เสริม ก็คือเก้าอี้พับเนี่ยครับพาไปตั้งตามขั้นบันไดที่ว่ามีเก้าอี้บุนวมนั้นอยู่แล้วเป็นเก้าอี้เสริม นะครับแล้วก็นั่งเชิญลงผมจำได้สมัยนั้นนั่งเชิญลงเนี่ยจะข้าวตอนตรุษจีนทุกที นะครับเราจะขาวเลยนั่งเชิญลงกัน ถึงนักผากพวกนี้เนี่ยครับเขาจะผากสดนัดแรกเลย เขาจะใส่ เขาเรียกว่าชิกละพันอันละน้อยบางที่ผากภาษาใต้ทับไปมั่งเอารายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นมาผากใส่ไปในนั่ง ผมจะเล่าอยู่ครั้งหนึ่งผมไปเล่เรื่อง ซุปเปอร์แมน เพิ่งข้าวมาเลยตอนนั้นซุปเปอร์แมนตอนซุปเปอร์แมน เริ่มมาใช้ที่เมืองไทยนี่ครับภาคแรกเนี่ย ผมจำได้ว่า เอ่อ ดอนซัก ก็เพิ่งตั้งท่าเรือเฟอร์รี่ อ่าตอนนั้นฮิตมากคือสมัยก่อนถ้าจะไป เกาะสมุยนี่ครับ คือต้องนั่งเรือนอนกลางคืนไปถึงเกาะสมุยหัวเช้าหรือไม่ก็ นั่งเรือเขาเรียกว่าเรือจรวด เป็นเรือเร็วนี่ครับลักษณะขายเครื่องบินนั่น หนังจากท่าเรือเกาะของสุราษฎร์นี่ครับบ้านดอนเนี่ยไป ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง นั่นวิ่งกลางวัน นะครับ แต่ตอนหลังพอมีเรือเฟอร์รี่เนี่ยรถสามารถไปได้คนสุราษฎร์ได้ก็ก็ตื่นเต้นกัน นะครับคือรถสามารถไปเหยียบเกาะได้อ่า ก็ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ย อ่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งซุปเปอร์แมนบิน ซุปเปอร์แมนบินข้ามทุ่งนา แล้วมีชาวนาเนี่ยกับลูกชายเนี่ยครับ เฮิร์ดเล่ซุปเปอร์แมนบินผ่าน ไม่ได้เร่งเลยนะเด็กอ่า ซุปเปอร์แมนก็ไม่อ่าชาวนาไม่ได้เร่งเลยลูกก็ไม่ได้เร่งแต่คนพากเนี่ยเขาเขามีไหวพริบ ก็คนพากเสียงผู้หญิงเนี่ยครับจะพากเสียงเด็ก ก็ถามพ่อพ่อ นั่นเขาบินไปไหนอ่ะ ถึงเสียงผู้ชายคือชัยนาทเนี่ย ก็จะตอบทันทีโอ้ไปท่าเรือเฟอร์รี่ดอนสักลูกคนจะห้ากันผมมันข้าวกับบรรยากาศ นะครับ แล้วก็มียุคกลางหนึ่งเรื่อง โปลิสจับตำรวจเนี่ยครับ โปลิสจับตำรวจยุคเล็กๆดังมากข้าวที่วิกธนวัฒน์และก็ชัยนากันอ้อนเนี่ยผาก ช่วงที่เรื่องนี้ข้าวเนี่ย มันตรงกับเทศกาลชักพลาพอดีแล้วสมัยก่อนเนี่ยเทศกาลชักพลาเนี่ยครับ ร้านค่ายของเนี่ยเด็กๆจะรอกันมาพอจะมีร้านของเล่นมาค่าย ร้านของเล่นมาค่าย ที่นี่มันมีอยู่ชาตินึงครับตำรวจเนี่ยยิงโจร โจรยิงมาตำรวจยิงโตตอบแต่ว่าปืนตำรวจเนี่ย เอ่อไม่คือคือยิงไม่ออกกันถึงทำ เอ่อลูกพี่ลูกพี่ ปืนนี้เอามาจากไหนเตือนว่าอ๋อซื้อมาจากงานชักพระคนก็ห้าผมค่ากับบรรยากาศ นี่คือ นี่คือบรรยากาศของนั่งในสมัยนั้น ที่นี่พวกเราเนี่ยครับเป็นนักเรียนเนี่ยสมัยผมอยู่ประถมผมจำได้คือชอบเลยนั่งหมากเสาร์อาทิตย์นี้เราไม่มีไปที่ไปไหนนี่ครับ เสาร์อาทิตย์นี้เราไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนก็ ชวนเพื่อนไปแก่โรงนั่ง ไปใส่กับ ไปพลอยข้าวกับเขากัน เราทำไมก่อน นั่งเนี่ยเดิมวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีรอบเช้า รอบเช้าคือตีสิบนะครับแล้วก็มารอบบ่ายโมง แล้วก็รอบเย็นแล้วก็รอบค่ำแล้วก็รอบดึกมีคือวันหนึ่งห้ารอบนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย ทีนี้เราไปเนี่ยไปยืนดักแถวโรงนั่งเนี่ยครับ พลอยข้าวเข้ากัน พอเราตัวเล็กเนี่ย สมัยนั้นเนี่ย ชันดีทุกที่สุด คือห้าบาทครับ ห้าบาทเนี่ยคือไปอยู่หน้าหน้าจอเลยถูดเลยว่าเคล็ดคอเม็ด นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ มาแปดบาทสิบสองบาทแล้วสิบห้าบาทเนี่ยแพงสุดอยู่ข้างล่าง ทีนี้เราไม่มีปัญญาซื้อตัวละซื้อตัวกับห้าบาทก็ไม่มีปัญญา ก็ไปปล่อยข้อทีนี้การข้อข้าวเนี่ยเราต้องเล่ครับ เราต้องไปข้อที่เขามากันเป็นครู เล่นเหลือกเอาผู้ยิ่งที่ใจดีๆหน้าตาดีใจดีไปถึงข้อว่าพี่พี่ผมข้อข้าวกันเขาก็พาเราไปกับผู้ชายถ้าเป็นแฟนกันมันก็ไม่ก็ว่าอะไรเพราะว่า ผู้แฟนมาข้อนี้ให้พาเด็กนี้เข้าไปอ่ะก็ได้เลยแต่ไม่มีสิทธิ์หนังเก้าอี้นะครับ เราก็ต้องปล่อยหนัง เราต้องปล่อยหนังทีคือพอข้าวไปแล้วเนี่ยนี่ผมแนววิธีครับพอข้าวไปแล้วเนี่ยเราไม่ใช่เดินข้าวตามเลยพอพอข้าวสมัยก่อนเนี่ยพอข้าวไปถึงเนี่ยเขาจะมี เด็กลงนั่งเนี่ยคอย เอาไฟฉายชี้ไปตามเก้าอี้ข้อดูบัตรเราแล้วชี้บอกว่าเออหนังตรงนั้นตรงนั้น พอจะไปถึงเด็กลงนั่งเนี่ยเราต้องชิงเข้าห้องน้ำก่อนครับ อ่ะพอเข้าประตูปั๊บแล้วก่อนมันจะมีมันจะมีกำแพงบังเลยแล้วก็แยกซ้ายเล็กขี่ไปซ้ายเล็กขูไปขวา แล้วก็มีห้องน้ำเราก็ชิงห้องน้ำก่อนพอล่อจังว่าพอนั่งเหลิมชาย เราออกจากห้องน้ำครับพอมันปิดไฟมืดเม็ดก็ไปหนัง ถ้ามีทีหนังหนัง ว่างแต่ถ้าหลบนั่นไม่มีที่หนังก็หนังแค่บันไดครับบันไดขั้นนั่นแหละเราหนังเล่ต้องคอยเล่แล้วมัน ว่าถ้าไอ้โบ้เดินตัวเนี่ยมันเถียวเพ่งไฟใจมาเราต้องลบพอก็จับติด นะครับนี่คือวิธีการ ในสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ย นั่งเนี่ยเป็นความบันเทิงที่ ต้องบอกว่า มันไกลจิตพอสมัยก่อนเนี่ยทีวีก็ข้าวห้ายาก ยังมีน้อยนะครับ วิดีโอไม่ต้องแล่งทึ่งต้องบานคนอย่างเบียร์จริงๆต่อได้เล่วิดีโอเพราะโรงนั่งนี่ครับเป็น เขาเรียกว่าสถานบันเทิงราคาถูกกว่าเพื่อน นะครับเพราะนั้น ผมเคยเห็นกับตาเลยวันมีนั่งที่ว่า มาใช่ แล้วก็ เขาเรียกว่าวิกแตกครับไล่เรื่องในชีวิตผมได้ผมได้เห็นนะครับ วิกแตกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ช้างเผือนแก้ว อ่าเรื่องของโชเล่ นะครับสมัยก่อนนี่ดังมาก ผมยังจำเพลงในเรื่องนี้เด็กร้องเฮ้โชเล่นเก ฮัมรันอันนี้เนี่ยครับเพลงโชเล่ นี่คือบรรยากาศในสมัยก่อน นะครับแล้วนั่งสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่เหมือนนั่งสมัยนี้นั่งสมัยนี้ไปเล่หน้าจอแต่ อ่าหน้าลงนั่งก็จะเขียนว่าความยาว แปดสิบเก้านาที ร้อยหนึ่งนาที ก็คือประมาณชั่วโมงว่าว่า ใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยนั่งเนี่ย สั้นสุดแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาที คือสองชั่วโมงครึ่ง มีบางเรื่องนะครับ ยาวถึงขนาดสี่ชั่วโมงต้องพักเที่ยงอ่ะ คือเรื่องอ่า นั่งเรื่อง เอ่อ มาตามาขันทีอ่ามาตามาขันทีเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยผมรู้สึกผมจะเรียนโรงเรียนจังหวัดเลยนะโรงเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับเรียนมหนึ่งหรือมสองจำไม่ได้ครูพาไปนะ ให้เสียขาบัตรที่โรงเรียน รู้สึกจะสิบบาทข้อเงินผู้ปกครองมาถึงจ่ายให้ครูครูไปซื้อบัตรให้แล้วพาไป เดินจากโรงเรียนจังหวัดนะครับ ไปเล่ไอ้วิกโอเดียนผมยังจำได้เลยแต่ตื่นเต้นเลยได้ไปเล่มาตามาขันทีกัน นะครับไปเล่มาตามาขันทีนี่ผมจำได้ว่า ไปเล่หลบบาย นะครับพอเริ่มแค่แค่เถียงเนี่ยเราเดินกันไปเลยจากโรงเรียน ไปถึงโรงนั่งเนี่ยรู้สึกจะบ่ายโมงพอดีข้าวเที่ยวข้าวไร่ข้าวโดยโรงนั่ง ผมจำได้ว่าออกมาจากโรงนั่งกัน แค่ตีห้าครับตีห้าวันเย็น นี่เรื่องมาตามาขันที นะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ย เอ่อเราจะรู้ว่า นั่งเรื่องไร ข้าววิกในเนี่ย เราดูดูจากรถแห่ครับพอจะมีรถแห่ อ่าปลายตามที่แยกนี่ยังไม่มีที่นะแต่รถแห่นี่จะมีครับมีรถแห่เลยแล้วเขาประกาศว่า คืนนี้พบกันแน่ไอ้โบที่แรงรถแห่นี่ก็เก่งครับ สมัยก่อนนี่คือแรงสดนะ ชายคนเนี่ยแรงสดเปิดไม่แล้วก็แรง อ่าคืนนี้พบกับเฉินหลง แน่นอนครับท่านผู้ชมอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปลาวนั่งว่านั่งในข่าวแล้วพอไปถึงโรงนั่งเนี่ย ก่อนจะขึ้นเนี่ยมันจะมีโปสเตอร์กับหน้าโรงนั่งจะมีโปสเตอร์ โปสเตอร์เนี่ยเขาเราก็จะไปเล่เล่รูปรูปภาพ ว่าช่างเขียนรูปของวิกน้อยที่ฝีมือ เขาจะเขียนเหมือนเลยครับ เขียนเหมือนเลย เหมือนสมบัติอ่าเหมือนช่อเราพง นะครับแล้วก็ ข้อสำคัญก็คือว่าก่อนที่เราจะ ไปเล่นั่งแต่ละรอบนี่ครับ อ่าเราไปถึงโรงนั่งเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งพอสมัยก่อนในการเล่นั่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับ คือต้องแต่งตัวดีหนุ่มไม่ไม่รู้ใช้ไม่อยากใช้ค่าสั้นไปได้ต้องใช้ค่ายาวแต่งตัวดีไปไปถึงเราก็ ถ้าไม่ผ่าเฟนผ่าได้ไม่มีเฟนก็เราต้องไปแก่แก่ใต้โรงนั่งก่อน ไปแก่ไหนกับไปแก่ช่างเขาเขียนรูป อ่าไปเล่หนังช่างเขาเขียนรูปเขาจะตีสเกล เขียนเราก็ไปเล่อ่าเขียนตามใบปิด เนี่ยครับ แล้วก็ไปถึงก่อนเข้าโรงนั่งเนี่ยเราจะไปหนังรอ หนังรอเสร็จเลยกันหน้าโรงนั่งสมัยก่อนเนี่ยครับตีค่ายเลยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยตีต้องซื้อเข้าไปกินก็คือหนึ่ง อ่า อ่าปลาหมึกเต่าทอง ซองฮานามิ นะครับ อ่าเนี่ยที่ต้องซื้อเข้าไปกินแน่นอน ถ้าไม่ก่อนแล้วก็อ่ากูลิโกะ อ่ากูลิโกะนะครับไอเป็นกลองๆกัน แล้วก็น้ำโคกมังแฟนต้ามังบางบางโรงนั่งก็จะมีตีกด ไปซื้อเขาจะมีกดแต่บางโรงนั่งไม่ไม่นั่นที่ก็เป็นขวดแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ลิ้นเดินเข้าไป นะครับนี่คือผมจะเล่าให้ฟังบรรยากาศของการเล่นั่งสมัยก่อน นะวันหลัง นะครับโอกาสต่อไปเนี่ยผมจะมาเล่าอีกเพราะว่านั่งเนี่ย สมัยก่อนนี่ต้องบอกว่ามันมีความสำคัญนะครับ ก่อนจะมาเป็นโรงนั่งเนี่ยและก่อนเป็นนั่งกลางแปลงก่อนอ่า เดี๋ยวเรื่องโรงนั่งนี่ยังไม่จบดีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละบรรยากาศแต่ละเทศกาลเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโรงนั่งบรรพลือ นะครับ และก็ ค่อยเล่าไปถึงนั่งกลางแปลงนะครับวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับสำหรับการติดตาม รายการ เล่าความหลังกับหนังศรีโตนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ